Feel ขายถูกต้องไหมน้ำตาลนี่คือถูกต้องไหมสโลแกนนี้
ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
นี่มีอะไรเนี่ย Can I be Bambi's girlfriend
No ค่ะ No ถ้าด้านล่างตอบว่า no ถ้าด้านบนตอบว่า yes เออ
feel นั้น
นะคะจ้ะอ่ะเป็นการพลิกบทบาทด้วยเป็นบทบาทที่ท้าทายสโลแกน
จริงๆพี่ปริมก็มีสโลแกนนะคะ
สโลแกนคือ
ว่า
เท่ใจดี สปอร์ต อยุธยาค่ะ
โรตีสายไหม
โรตีสายไหม
เยี่ยมเยี่ยมดีให้
ต้องพรีมเท่านั้น
เออ
ใช่
เออ นะคะ
นะน้องฟิล์มเวลาเห็นพี่น้ำตาลนี่เขาต้องไปเล่นแบบ มีซีนอะไรกับคนอื่นอะไรเงี้ยเรารู้สึกไงบ้างไหม
ไม่มันก็คือหน้าที่มันคือการแสดง
อ่า
จะบอกอะไรให้นะ
จ้ะ
คือ
ช่วงพลูโตเพิ่งจบใหม่ๆ แล้วถ่าย trailer โอ้ยข้าวใหม่ปลามัน love scene ง่ายมาก take เดียวผ่าน
จ้ะ
feel นั้นจริงๆ พี่โจแบบ โอเคโอเค cut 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 cut
ทำไมเมามา
feel นั้น
ซึ่งมันก็น่าจะต้องมีเวิร์กช็อปอะไรกันในอนาคตสำหรับซีรีส์เรื่องนี้ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวต้องมีเพื่อที่จะ trans transform เขาอยู่เข้าสู่ตัวละครค่ะ
ค่ะ
แต่น่าดูมากจริงๆแล้วก็เชื่อว่าแฟนๆเนี่ยน่าจะรอชมกัน
จ้า
รอชมมาเลยไหมฮะ โอ้โหแล้วให้แบบฉายมาเลย เปิดมาเลย on มาเลย
แล้วคิดดู
อ้อนมาพรุ่งนี้เลยยังได้
รวมสามด้อม
เออ
เออ
พลังจะขนาดไหน
มัน พลังขนาดไหน
หนึ่งร้อย เอ็ม
และเราโอ้
Just kidding ค่ะ
นะคะโอเคอ่ะฝากด้วยรอติดตามนะคะแซ่บแน่นอนนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะ
เออ
ค่ะ
Girl Rules กฎหลักห้ามรักเธอนะคะ แล้วก็มีที่จริงมีอีกหนึ่งงานใหญ่ที่อยากจะฝากให้ได้รอติดตามกันด้วย
ถูกต้อง
นะคะ นั่นก็คือ Blush Blossom Fan Fest นั่นเอง
ถูกต้อง
ใช
นะ
ค่ะ
นะคะ
่ค่ะ
คือจริงๆของเราเนี่ย ถ้าเราก็มี แอล โอ แอล
ค่ะ
นะ แต่นี้จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่งนี่นะ
ถูก
รวมดาวลูกสาวพิถา นี่
ชื่อเป็นภาษาไทยเหรอ
รวมดาว นี่คือ Blush Blossom รวมดาว ลูกสาวพิถา
เออ ได้ได้นะ NamtanFilm มิลเลิฟนะคะ แล้วก็เอมี่บอนนี่นั่นเอง
เออยังไงครับ
ถูกค่ะ
feel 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 ของงานนี้โชว์อะไรต่างๆนี่ ได้เริ่มคิดกันบ้างหรือยัง
เอาวันนี้ก่อนดีกว่า
ผมเอาวันนี้ให้จบก่อนแล้ว
เอา blocking ของวันนี้ก่อนดีกว่า คือทีมงานเขาคิดล่วงหน้าไปแล้วแหละ
เออ
ค่ะ
แต่เขาก็รอให้โปรเจกต์นี้จบ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่กระบวนการ
เออ
ใช่
อ่
ใช
ซ้อมอย่าง
า
่
นี้
แต่แน่นอนมันจะมีความแบบว่า blossom มันมีความอะไรเบ่งบานอะไรอย่างเงี้ยป่ะอ่า
ใช่ แต่หนูแอบคิดเพลงไว้ในหัวแหละ
อยากอยากเธออยากทำโชว์แบบไหน
ก็อยากจะแบบ อันนี้คือเขาให้แบบจริง ๆ อ่ะเขาบอกให้เป็นเจ้าหญิงใช่ไหมหนูเสนอไปแล้ว แล้วหนูเป็นราชินีหมอลำไม่ได้หรอ
เออ
อ่า
ถามน้องฟิล์มหรือยัง
โอ้โหฟังเหมือนกันค่ะไม่ได้ต่าง ฟังเหมือนกันก็รู้สึกว่าเออก็ลองเดี๋ยวคงแบบทำอะไรใหม่ๆ
ค่ะ
เออ
ที่แบบสนุกสนุกม่วนม่วน
อ่า
spoil นะ spoil แต่ยังไม่รู้แค่คิดไว้
ก็ต้องรอติดตามเพราะว่าอาจจะต้องมีคุยกันอาจจะมี work กันในอนาคต
ใช่ใช่ต้องต้องต้องให้ทิศทางเป็นในทางเดียวกันด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
น่าดูมากนะฮะ June สองพันยี่สิบห้า เตรียม
ค่ะ
เจอกันได้เลยในงานนี้นะครับอ่ะวันนี้มีอีกหนึ่งความพิเศษใช่ไหมครับก๊อตจิ
ค่ะ ค่ะ ถูกต้องใช่ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะ วันนี้นะคะ หลาย ๆ คนนะคะอาจจะได้รับของที่ระลึกจากน้ำตาลฟิล์มที่น้ำตาลฟิล์มทำเองกับมือกับ
อีกหนึ่งความพิเศษครับวันนี้จะทำอะไรดีฮะ
เป็นแก้วน้ำนะ
โอเค
โอเค อ่ะอุปกรณ์มาเลยค่ะ
มาฮะวันนี้นะครับเดี๋ยวจะมีแฟนๆนะครับหกคนนะครับ Lucky Fan นะครับที่จะได้แก้วน้ำนะครับจากน้ำตาลและฟิล์มนะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะ
โอ้
เป็นน้ำตาล สาม ท่านนะ แล้วก็น้องฟิล์มอีก สาม ท่านนะคะ ที่จะได้ไปนะคะ เดี๋ยวเราจะทำการจับฉลากกันนะคะ แล้วก็นี่ค่ะคือแก้วน้ำนะคะ สุดพิเศษนะคะ ที่น้ำตาลกับฟิล์มนะคะจะทำให้
น้องลูน่าน่ารักจัง
นี่ทำไมถึงวันนี้ทำเป็นแก้วน้ำล่ะครับน้ำตาลกับฟิล์ม
ก็เพราะว่า
ก็เพราะว่า
อ่า
นี่เป็นหนึ่งใน
ใช่
เอ่อตัวละครสำคัญ
เป็นตัวแปร
เธอแปล
คือเมทาวีเขาเคยซื้อแก้วน้ำของที่ท้องฟ้าจำลองเพื่อเป็นตัวแทนของไออุ่นที่เคยช่วยเขาไว้ตอนสมัยเรียน
อ่า ค่ะ
เป็นเหมือนเป็นกำลังใจ
ก็เหมือนเป็นที่ระลึก
ใช่ค่ะ
ในตอนนั้นค่ะ
อะไรหลายๆอย่างก็บังเอิญบังเอิญเหลือเกินนามสกุลนายอุ่นเขาคืออิงสมัครอิงสมัครสมัครอิงสมัคร
แก้วมาแก้ว
โอ้อิงสมัครก็เลยจะทำเป็น
มาแก้ว
อิงสมัครบ่นี่อิงสมัครบ่
สมัคร โอ้ก็จะให้สมัครไปเลยเนาะวันนี้เนาะ
ก็สมัครไปเลยจ้า
อันนี้โชคดีถ้าเกิดว่าเป็นอิงสกลาสต้องเป็นแก้วใสๆ
อ่ะ
โอเค
อะไรอิงสมัครอะอิงสมัครบอกโอเคอิงสมัคร
โอเค
ได้ค่ะ
นะครับอ่ะวันนี้นะฮะมีแก้วมาหกใบนะครับผมก็จะทำให้นะครับนะฮะไม่ว่าจะมีแก้วกี่ใบก็จะเทใจให้หมดเลยนะครับ
ค่ะ
นี่
คุณมีเรื่องอะไรพวกนี้
จัดไป
พี่เอามาจากเว็บไหนสอนหนูบ้าง
เยอะมากเลยเนาะ
Google อ่ะ
แล้วจำได้เยอะเลยเนาะ
ครับผม
ได้ใช้เนาะเออเก่ง
อ่ะโอเควันนี้นะครับน้ำตาลจะสามนะจับนะฮะ lucky fan สามท่านและน้อง
ค่ะ
สามท่านนะครับอ่ะสาธุกันดีกว่าว่าขอให้เป็นเรานะฮะสาธุนะครับ
อ่า อ่า มีไอเดียไหมน้องฟิล์มมีไอเดียไหม
เอาเป็นดอกไม้ที่ฟิล์มชอบแล้วกันแอบเห็นอยู่ว่ามัน
โอเคดอกไม้ที่น้องฟิล์มชอบ
โอเคนะครับ first lucky fan นะครับคือ ซี ดี ซี ดี อยู่ไหนครับ row ซี ดี ห้าสิบเอ็ดครับ ซี ดี ห้าสิบเอ็ด ซี ดี ห้าสิบเอ็ด Are you here? Can I see your hands?
C D 五十一，C D 五十一在吗？C D 五十一
ซี ดี ซี ดี อยู่ไหนมีแถว
，C D 的座位在哪里呢？
ซี ดีอยู่ไหม
C D 的座位在哪里？
ไม่มีเหรอฮะไม่มีไม่อยู่ครับไม่อยู่ขออนุญาตจับใหม่นะถ้างั้นนะครับถ้าไม่อยู่นะครับโอเคไม่มีนะเมโยโอเค
อุ้ยพูดจีน
พูดจีนได้
เก่งมากหน้าตาเป็นฝรั่ง
หนึ่งคำโอเค
没有
วิ有没有？
没有
宝贝，宝宝有没有？
宝宝没有
老婆老婆哎
โอเค คนคนแรกใหม่ คนแรกใหม่ คนที่ได้นะครับ Lucky Fans ครับ เอ ซี เอ ซี where are you เอ ซี
A C 在哪里呢？
เอ ซีเอ
A C 这边
ซี สิบเก้าครับ nineteen เอ ซี nineteen
A C 十九，A C 十九，
ว่า โอเค congratulations you can get it in front in front in front โอเค
恭 喜你！
รับได้ที่จุดประชาสัมพันธ์ in front after after
在 前面在 前面收的，不是在这里，不是。
โอเคนะครับ
OK。
ยินดีด้วยนะครับ คนที่สองนะครับ เอ เอ็ม เอ เอ็ม แถว ไหนเอ
A M
เอ็ม
在哪里呢？ A M 那
เอ เอ็ม โอเค เอ เอ็ม สี่สิบเก้า
A M 四十九，A M 四十九，恭喜你。
forty-nine forty-nine ยินดีด้วย โอเคนะครับ
OK，最后一位是吧？对。
โอเค เดี๋ยวไปก่อนเลยครับ เดี๋ยวขอเช็คเพื่อความแน่ใจว่าท่านแรกที่เราจับไปเนี่ย
OK。โอเคค่ะ
อยู่หรือเปล่า
ทางฝั่งน้องฟิล์มนะคะ C F ค่ะ C F C F ค่ะ C F 的座位在哪里呢？ C F 的座位 C F สิบสามค่ะ C F 十三 C F 十三有吗？ C F 十三ท่านต่อไปนะคะ E E ค่ะ E E อยู่ไหนเอ่ย E E ค่ะ E E 座位在哪里呢？ E E 座位 E E ยี่สิบสองค่ะ E E ยี่สิบสองค่ะ E E 二十二有吗？ E E 二十二มีไหมคะ ไม่มี มีไหมคะ เดี๋ยวดูให้ เดี๋ยวดูให้นะคะ E E 二十二นะคะ ต่อไปค่ะ B K ค่ะ B K อยู่ไหนเอ่ย B K มีไหมคะ B K 的座位在哪儿？ B K B K ห้าสิบสามค่ะ B K 五十。